การนำเสนอแบบพูดคุยโดยใช้โปรแกรม Canva เป็นการบ้านของวิชาครูเล็กรุ่น หนึ่งเจ็ดสี่ วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ เรื่องมรดกศิลปะและวัฒนธรรมไทย ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ รูปแรกเป็น เอ่อ ไร่แม่ฟ้าหลวงที่พระตำหนักดอยตุงค่ะ ต่อไปก็คือเฮือนคำเที่ยงเชียงใหม่ รูปสวยๆรูปนี้สดชื่นรื่นเริง งานสงกรานต์เชียงใหม่แน่ๆค่ะ การเริ่มเรียนนาฏศิลป์ของไทยเรา เราจะนุ่งผ้าโจงสีแดง แล้วก็ใส่เสื้อสีขาว คอกลม แขนสั้น อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ การเชิดหุ่นกระบอก ทำมักจะทำในตอนกลางคืน แล้วก็ผู้เชิดจะใส่เสื้อ ใส่เสื้อผ้าสีดำ แล้วก็ให้แสงสีสวยมากค่ะ หุ่นอันนี้เป็นฝีมือของท่านอาจารย์จักรพันธ์โปษยกฤต ก่อนที่จะมีการแสดงหรือว่าเรียน เราจะต้องมีการไหว้ครูเสมอ ภาพนี้เป็นโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระรามยกทัพรบกับทศกัณฐ์ รูปนี้แน่นอนค่ะ หนุมาน ประสาลิงขึ้นไปเหยียบอยู่บนไหล่ของทศกัณฐ์ เท่มาก งานจักสาน ศิลปะพื้นบ้าน วัฒนธรรมไทย การตักบาตรเช้าในโอกาสวันพระพุทธศาสนาที่สำคัญสำคัญ ซ้ายมือก็คือรูปพี่ยักษ์สวยๆ ขวามือก็คือพานแว่นฟ้าที่รองรับพระพุทธปฏิมาที่งดงามค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง Supawadee Chlayon ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่